สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม นะก่อนอื่นขอแสดงความดีใจด้วยนะเมื่อวานนี้ ตีเวียงจันทร์แตกแล้ววะสั้นวะสั้น บอกแล้วอย่าให้กูทึกนะอย่าให้ถึงตากู <laughs> เอาชนะหวยไหนก็ไม่เท่าเอาชนะหวยลาวลาวพัฒนาเนาะ สะใจอีหลี มาหวยลาววันนี้นะครับถามว่าแอดดีขึ้นไหมก็ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นบางวัน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะพอออกมาเจอ ร้อนๆอีกลงไปอีกนะครับผมตากแดดไม่ได้เลยเหงื่อแตกพักๆๆๆไข้ขึ้น พอฝนตกเดินละอองฝนมันก็เลยอีลุงตุงนางอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ไม่หายหายขาดสักที บ่นไปทำไมวันนี้เด่นอะไรเด่นนะครับผม หวยลาวรวมวันนี้เด่น เด่นสี่ห้านะครับไปกับ แปด สาม เจ็ด เก้า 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 สี่มาสี่ห้าครับสี่แปด สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะครับผม ห้ามาห้าแปดครับห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับผม หลักร้อยใส่หกครับ หกสี่ห้าครับหกสี่แปดนะครับหกสี่สาม หกสี่เจ็ดนะครับหกสี่เก้านะ หกห้าแปดนะครับหกห้าสาม หกห้าเจ็ด หกห้าเก้านะครับ นี้เน้นไปที่เน้นพฤหัสนะครับเน้นสี่ อืมเน้นสี่สี่แปด สี่ห้าสี่แปดห้าแปดครับ วันนี้วันพระหรือเปล่า หกสี่ห้าครับหกสี่แปดแล้วก็หกห้าแปด ก็วันนี้ตามไปครับคิดว่าน่าจะสามตัวแตกให้เห็นนะครับ เรารวมถือว่าเดินดีในระดับที่ ก็น่าตามอ่ะเนาะ ถ้าใครติดตามหวยลาวรวมของแอดมินแทนนะครับทุกวัน มันก็โอเคอยู่นะ ส่วนตัวคิดว่าโอเคนะครับเลยตะบี้ตะบันลงอยู่นี่ทุกวัน คิดว่าใช่เนาะ เอาเป็นว่าทุกคนก็ขอให้โชคดีแล้วกันแล้วส่วนใครที่สอบถามว่า หายดีหรือยังยังไม่หายนะครับผมแต่ดีขึ้นนะครับเสียงเริ่มเริ่มกลับมา แต่ว่าคัดจมูกอยู่ไข้มาเป็นระยะ อืม ไม่เป็นไร ดูแลตัวเองกันไปนะขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้ครับ